จากนโยบายที่สำคัญของกระทรวงสาธารณสุข ที่กำหนดให้มีการส่งเสริมกิจกรรมทางกายและการออกกำลังกาย ได้ดำเนินงานด้านการส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อมของประเทศ จึงเกิดโครงการก้าวท้าใจ กิจกรรมส่งเสริมการออกกำลังกายระดับประเทศ ด้วยการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาประยุกต์ใช้ เพื่อช่วยกระตุ้นให้ประชาชนออกกำลังกาย สามารถทำได้ทุกสถานที่ทุกเวลา เพียงบันทึกผลการออกกำลังกายผ่านแพลตฟอร์มก้าวท้าใจ ที่ประชาชนสามารถเข้าถึงได้ง่าย ผ่าน ไลน์ Application พร้อมทั้งขับเคลื่อนและผลักดันนโยบายการส่งเสริมการออกกำลังกาย โดยได้มีการดำเนินงานก้าวท้าใจมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งกิจกรรมก้าวท้าใจได้มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างแรงจูงใจ กระตุ้นการออกกำลังกายให้กับผู้เข้าร่วมกิจกรรม มีความท้าทายในการออกกำลังกายมากยิ่งขึ้น จากการดำเนินงานที่ผ่านมา ได้รับการตอบรับที่ดีจากกลุ่มเป้าหมายอาทิ บุคลากรสาธารณสุข อสม และประชาชนทั่วไป เพื่อให้เกิดความครอบคลุมทุกกลุ่มวัย จึงมีการขยายกลุ่มเป้าหมาย ลงสู่สถานศึกษาทั่วประเทศ ครอบคลุมเด็กวัยเรียนและวัยรุ่น เพื่อกระตุ้นให้เด็กมีพฤติกรรมทางกายเพิ่มมากขึ้น เหมาะสมกับวัย คือมีกิจกรรมทางกายระดับปานกลางถึงหนัก จนรู้สึกเหนื่อยหรือหอบอย่างน้อยวันละ หกสิบ นาที ทุกวัน สะสมต่อเนื่อง สิบ นาทีขึ้นไป เพื่อลดพฤติกรรมเหนื่อยนิ่ง นอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอ เพื่อสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง ผ่านการดำเนินการบูรณาการร่วมกันระหว่าง กระทรวงศึกษาธิการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และภาคีเครือข่ายการขับเคลื่อนก้าวท้าใจ ในสถานศึกษาทั่วประเทศ และเชิญหน่วยงานร่วมขับเคลื่อนกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง
ในปัจจุบัน ก้าวท้าใจซีซั่นสี่ มีนักเรียนนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมแล้วจำนวนกว่า ห้าแสน คน และสำหรับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีเป้าหมายให้นักเรียนนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมก้าวท้าใจ หนึ่งล้านคน
ก้าวท้าใจซีซั่นสี่เป็นโครงการที่เปิดโอกาสให้คนที่ยังไม่เคยออกกำลังกาย หรือคนที่ออกกำลังกายเป็นประจำอยู่แล้ว ร่วมส่งเสริมกิจกรรมทางกายที่มีความตื่นเต้น สนุกและท้าทายสุขภาพที่ดี ต้อนรับก้าวท้าใจซีซั่นสี่วิถีถัดไป และสำคัญที่สุดมีของรางวัลให้กับทุกคนด้วยครับ
สุขภาพที่ดีจะทำให้เราห่างไกลจากโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง แล้วยังเสริมภูมิต้านทานต่อโรคโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับ อยากจะขอเชิญชวนน้องๆนักเรียน คุณครู บุคลากรทุกท่าน สมัครเข้าร่วมโครงการก้าวท้าใจซีซั่นสี่ วิถีถัดไป เชิญทุกคนนะครับ
ก้าวท้าใจซีซั่นสี่วิถีถัดไปออกกำลังกายในบ้านมากขึ้น ออกกำลังกายนอกบ้านอย่างปลอดภัย และสะสมแต้มสุขภาพ เพื่อนำมาแลกรางวัลต่างๆ มากมายร่วมสนุกและสุขภาพดีได้ตั้งแต่บัดนี้นะครับ